แค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรักเธอยังต้องกลัว ฉันได้แต่เจียมตัวว่าฉันนั้นเป็นใคร
นี่ เธอจะไม่ทำอะไรทักอย่างเลยเหรอทัพเทม จะปล่อยให้แม่วิยดาเนี่ยละลิกละลีเป็นกระดี่ได้น้ำอยู่แบบนี้เหรอ ฉันทนไม่ไหวมันขัดหูขัดตาขัดใจเหลือเกินแล้ว
ปล่อยเขาไปเถอะพี่เจียน คงจะระรื่นได้อีกไม่นานหรอก
ขออนุญาตเจ้าค่ะ คุณหญิงเจ้าขา ทนายอัดมาถึงแล้วนะเจ้าค่ะ อีฉันก็เชิญให้ไปรอคุณหญิงอยู่ที่ศาลาท่าน้ำเจ้าค่ะ
ดี ไปตามปี ให้ไปพบฉันที่นั่นด้วย
เจ้าค่ะ
ไปพี่เจียน ฉันมีอะไรสนุกสนุกให้พี่เจียนหายขัดใจแล้วล่ะ
พอดีตัวเลย เป็นไงคะคุณนิด <laughs> สวยใช่ไหมคะ ถ้าไงเอาจัดการตามนี้เลยนะคะเรารีบจัดการให้เร็วที่สุดนะคะ เพราะวีอ่ะจะต้องเป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดในงาน ใช่ไหมคะคุณมนงานแต่งงานของเราจะต้องหรูที่สุดให้สมเกียรติกับสะใภ้คนเดียวของตระกูลมหาธาดาจริงไหมคะคุณมน
คุณปีคะคุณปี คุณหญิงให้มาเชิญค่ะ มาเร็วเร็ว
นางอาจ
ค่ะ
นี่แกไม่มีมารยาทเลยหรือไง แกไม่เห็นเหรอว่าฉันใช้งานนางปีอยู่จู่ๆแกจะไปเรียกไปได้ไงฮะ
เอาคุณวิ อีฉันไม่ได้มาเชิญคุณปี ไปเรื่องส่วนตัวของอีฉันนะเจ้าคะคุณหญิงให้มาเชิญคุณปีค่ะ หรือว่าคุณวิจะขัดคุณหญิงคะ
ยี่นางอาจ
วิช่างธนา
เอา
ไหนๆช่างเขาใกล้เสร็จอยู่แล้วนี่ใช่ไหมครับ ว่าแต่ป้าอาจครับ
ค่ะ
คุณแม่เรียกปีไปมีเรื่องอะไรเหรอ
อีฉันก็ไม่ทราบหรอกเจ้าค่ะ คุณหญิงท่านเชิญทนายอาจมาพบ แล้วก็ให้อีฉันมาเชิญคุณปีไปด้วยเจ้าค่ะ
นี่มันเรื่องอะไรล่ะ
คือปีก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ งั้นเดี๋ยวปีขอตัวนะคะคุณวิ ไปค่ะ
มาเร็วมาเร็ว
ทนายอัดคือใครกันคะคุณมน
ทนายประจำตระกูลมหัทธาดา
ทนายประจำตระกูล แล้วคุณหญิงป้าเรียกทนายประจำตระกูลมาทำไมล่ะคะ แล้วทำไมต้องตามนางปีด้วยล่ะคะคุณมน
รู้จักกับคุณอัดซะหน่อยนะ เขาเป็นทนายประจำตระกูลมหัทธาดาจ้ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหนูคนนี้เองเหรอครับ คือคุณปิยฉัตร
คุณหญิงเรียกปีมา มีอะไรให้ปีรับใช้หรอคะ
ที่ป้าเรียกหนูปีมาวันเนี้ย เพราะมีเรื่องอยากจะให้หนูช่วยอะไรบางอย่าง แล้วที่ป้าเชิญคุณอัดมาที่เนี่ย เพราะว่าป้าน่ะอยากจะทำพินัยกรรม
อะไรนะคะ ทำพินัยกรรม
ใช่จ้ะ แล้วที่ป้าให้หนูปีเข้ามาด้วย เพราะว่าป้าเนี่ยมีเรื่องอยากจะขอร้องหนู ไม่รู้ว่าหนูปีจะทำให้ป้าได้หรือเปล่า
ได้สิคะ คุณหญิงมีอะไรจะให้ปีรับใช้ เดี๋ยวปีจะรีบไปทำเดี๋ยวนี้ละค่ะ
ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นละจ้ะ เพราะว่าสิ่งที่ป้าจะทำเนี่ย มันเกี่ยวกับหนูโดยตรง
เกี่ยวข้องกับปีเหรอคะ
รับปากป้ามาก่อน ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไร ไม่ว่ากับใคร แม้กระทั่งมนไทย หรือวิยดา หนูจะต้องไม่พูด ไม่เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ให้ใครฟังเป็นอันขาด
ปีสัญญาค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ปีจะไม่เล่าให้ใครฟัง
<laughs> ดีมากลูก <laughs> เอาละค่ะคุณอาจ ถ้าอย่างนั้น เรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ครับ
คุณมนพอจะเดาออกไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เอกสารที่คุณอาจถืออยู่น่าจะเป็นโฉนดที่ดิน ถ้าเกิดผมเดาไม่ผิดนะครับ คุณแม่น่าจะคุยเรื่องทรัพย์สินกันอยู่ แต่ที่แปลกใจ ทำไมคุณแม่ต้องเอาปีมาอยู่ด้วยนะ
อย่าลืมนะคะคุณอาจ หวังว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยจะเป็นความลับระหว่างเรา
ผมรับรองครับ ผมจะไม่แพร่งพรายเรื่องนี้ออกไปเป็นอันขาด คุณหญิงวางใจนะครับผมจะจัดการตามที่คุณหญิงสั่งทุกประการครับ
จัดการเรื่องอะไรเหรอครับ สวัสดีครับ นี่คุณแม่เชิญอาจมา จะทำนิติกรรมอะไรเหรอครับ
แม่ นี่ฉันต้องรายงานแกทุกเรื่องหรือไงตะมน คุณอัดคะ ดิฉันส่งคุณแค่นี้นะคะ
งั้นผมลาแล้วนะครับคุณหญิงคุณเจียน ผมลานะครับคุณปิยฉัตร ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งนะครับ ลานะครับคุณมน
สวัสดีครับ เดี๋ยวครับน้าอาจ
คุณมนมีธุระอะไรกับผมเลยครับ
ผมอยากทราบครับว่าคุณแม่เชิญน้าอาจมาทำไม
ผมต้องขอโทษเลยนะครับคุณมนผมบอกไม่ได้จริงๆ มันผิดจรรยาบรรณของทนายครับ
เดี๋ยวสิครับ แต่ผมเป็นลูกของคุณแม่นะครับ
อย่างนั้นคุณมนก็เรียนถามจากคุณหญิงท่านโดยตรงเองสิครับ
แล้วนางปีล่ะคะคุณหญิงท่านเรียกเข้าไปทำไมคะ
คุณทั้งสองคนครับ ผมรับปากกับคุณหญิงท่านไว้แล้วว่าทุกอย่างเนี่ยจะเป็นความลับสุดยอด ไม่มีวันที่ผมจะแพร่งพรายเรื่องนี้แน่ๆ ขอตัวนะครับ
อยู่สิคะ อะไรกันนะคุณมนทำไมมันต้องมีลับลมคมในขนาดนี้ล่ะคะ
ยังไงวันนี้ผมต้องรู้ให้ได้ครับ ว่าคุณแม่คิดจะทำอะไรกันแน่ ไหนบอกมาสิ ว่าทนายประจำตระกูลฉันมาทำอะไรที่นี่ พูดมาสิ ก็จะอยู่ตรงนั้นด้วยเธอต้องรู้เรื่องสิ บอกมา มันเกิดอะไรขึ้น
คือดิฉันบอกไม่ได้ค่ะ ขอโทษนะคะ
นี่เดี๋ยวก่อน ทำไมบอกไม่ได้ หรือว่าเธอมีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องนี้ด้วย ไปออดอ้อนขอสมบัติคุณแม่ ได้มาเท่าไหร่ล่ะ ถึงได้ปิดปากเงียบขนาดเนี้ย
ไม่ต้องไปคาดคั้นเอากับหนูปีหรอก ฉันจะบอกเธอเอง ฉันให้คุณอัดมาที่เนี่ย มาทำพินัยกรรม
พินัยกรรมเหรอครับ คุณแม่ทำทำไมล่ะครับ คุณแม่ยังแข็งแรงดีอยู่นะครับไม่ได้เป็นไรซะหน่อย ไม่ต้องทำพินัยกรรมเลย
ก็ฉันเห็นว่าแกนะกำลังจะแต่งงาน เดี๋ยวมันก็จะต้องมีเรื่องอะไรยุ่งๆมาอีกเยอะ ฉันก็เลยทำพินัยกรรมให้มันเสร็จๆไป หลังจากแต่งงานแล้วจะได้ไม่ต้องมีเรื่องอะไรมาวุ่นวายอีกไงล่ะ
หมายความว่า หลังจากแต่งงานแล้ว คุณหญิงป้าจะยกมหาทเวศให้คุณมนไทยใช่ไหมคะ โอ้ยวิดีใจจริงๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะคุณหญิงป้าขอบคุณค่ะ
ป้าก็ดีใจกับหนูด้วยนะหนูวิ ที่จะได้ตัวลูกชายป้า ไปแต่ตัว เพราะสมบัติทุกชิ้นของมหัทเวศ จะไม่ได้เป็นของตำบลไทยแม้แต่ชิ้นเดียว
นี่มันเรื่องอะไรกันนะครับคุณแม่ คุณแม่ล้อเล่นใช่ไหมฮะ
โอ้ยเรื่องใหญ่โตขนาดนี้ใครก็จะกล้าล้อเล่นละตะมน นี่บอกประมนกับแม่วิเข้าไปสิว่าเธอน่ะยกทรัพย์สมบัติให้ใครคืนอ้ำอึ้งอย่างเงี้ยต้องมีใครบางคนอกแตกตายแน่ๆ <laughs> บอกสิ
ฉันทำพินัยกรรม ยกสมบัติทุกชิ้นของมหัทเวศ ให้กับ ปียฉัตรเพียงคนเดียว